คอบอลห้ามพลาดศึกฟุตบอลกระชับมิตรสโมสรยุโรปจากหลากหลายทีมดัง บาเยิร์นมิวนิก อาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัม โบรุสเซียมึนเช่นกลัดบัค เอ็น เอส ซี นาโปลี เอฟ ซี บาร์เซโลนา วี เอฟ บี สตุตการ์ด จูเวนตุส เลอันเบติส เอ เอส โรมา รับชม ที บี บี Sport วัน สุดยอดช่องกีฬาแอคชั่นจากทั่วโลก หมายเลข สี่ศูนย์หนึ่ง ผ่านบริการ ที บี บี Giga ที วี